สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปาวานนะครับกับ Born to Race R&D Center ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ Honda Civic 1.5 Turbo RS นะครับหรือ Civic FC นะฮะ2016 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ The List นะฮะ Car Detailing นะครับ Car Care ที่คุณภาพดีที่สุดแถวย่านรามคำแหงนะฮะคือวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะจะมา test รถของเรานะครับเป็นนักแข่งสาวนะฮะน้องณัฐนิตลีวัฒนาวรากุลนะครับหรือน้องแคทครับ
Like the legend of the phoenix.
ชื่อแคทนะคะณัฐนิตลีวัฒนาวรากุลค่ะ ก็ตอนนี้ทำธุรกิจของที่บ้านช่วยที่บ้านทำค่ะ แล้วก็แข่งรถไปด้วยค่ะ
แข่งรถด้วยทำธุรกิจที่บ้านด้วยนะครับผมเอาครับวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
Born to Race R&D Center นะครับก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะซึ่งเป็นน้องแคทนะครับจะมาทดลองนะครับรถ Civic FC คันนี้นะครับผมว่าหลังจากที่เราจูนไปแล้วนะฮะ reflash กล่องไปแล้วเนี่ยการใช้งานประจำวันนะครับแล้วก็การทดสอบในฐานะของนักแข่งของน้องแคทเนี่ยจะเป็นยังไงกับรถคันนี้นะครับผมวันนี้ก็พี่ประวานนะครับก็อยากจะขอฝากรถนะครับคันนี้นะครับกับน้องแคทไปเลยนะฮะวันนี้ก็ให้ไปทดสอบนะครับว่า
ค่ะ
response มันดีหรือเปล่าการขับขี่เป็นยังไงนะครับผมโอเคครับก็ฝากให้น้องแคทไป test รถกันนะฮะวันนี้ฮะเดี๋ยวรู้กันว่านักแข่งหญิงทดสอบรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight.
เอาละค่ะ ตอนนี้แคทอยู่กับเจ้ารถ Civic 1.5 RS คันนี้แล้ว แต่ว่าวันนี้แคทจะมาขับคันนี้แบบเป็นคนขับขี่แบบทั่วไปก่อนดีกว่า เราจะมาดูว่าคันนี้ตอบสนองแคทได้ดีมากขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้แคทเริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปหาร้านอาหารกินกันดีกว่าค่ะ
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got that summertime, summertime Sadness, summertime, summertime sadness. Got that summertime, summertime sadness. Oh, oh, oh.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน 7 Day แล้ว เมื่อกี้เนี่ยแคทขับรถเจ้า Civic 1.5 RS มาเนี่ย ขับมาในเมืองคือเจอทั้งรถติดเจอทั้งไฟแดงเนี่ย แต่ก็ยังรู้สึกว่ารถเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยคือเหมือนว่าชอบแบบ feel คันเร่งที่แบบเหมือนแบบคันเร่งมาไวมากติดเท้ามากแล้วแบบคือกำลังเครื่องเนี่ยดีมากๆ รู้สึกว่าถ้าได้ลองซิ่งบนถนนนิดนึงเนี่ยมันจะต้องแบบมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนเลยค่ะ
I got my red dress on tonight, dancing in the dark.
ก็หลังจากเมื่อกี้ที่ได้ลองขับรถ Civic 1.5 RS มาแล้วเนี่ย คือส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ใช่รถบ้านธรรมดานะคะ มันเหมือนแบบเป็นรถบ้านที่แบบเราสามารถซิ่งได้ตามท้องถนนเลยอะเรื่องของคันเร่งเนี่ยมาไวมาก แล้วก็รอบเนี่ยคือรอบไม่ตกเลยดีกว่า
All sizzling like a snare, honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing's
แต่ว่าตอนนี้แคทเริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ ขอสั่งอาหารทานก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะ
Before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know.
มาแล้วค่ะกับเมนู recommend ของร้านนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า crème brûlée ค่ะ
I got that summertime, summertime sadness. Summertime, summertime.
ในตอนหน้านะคะแคทจะพาคุณผู้ชมไปนั่งรถเจ้า Civic 1.5 RS นี่กัน แต่ในฐานะนักแข่งนะ ไม่ไปในฐานะผู้ขับธรรมดาแล้ว ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเข้าไปถามกันได้ใน Facebook Page ค่ะ borntoracebkk ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้แคทขอฝากผลงานแคทไว้หน่อยละกัน ปีนี้แคทแข่งรถค่ะ รุ่น Thailand Super Series 2016 เข้าไปในแฟนเพจได้ แฟนเพจชื่อ Morin Racing Team ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้านึกถึงความแรงต้องนึกถึง Born to Race R&D ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
The all new 2016 Civic from Honda.